สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ หลังจากที่ได้ไปส่องดูชุดของเจ้าคุณพระก้อยมาแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ก็เลยเห็นว่าน่าจะต้องมาส่องชุดของสมเด็จพระราชินีสุทิดาบ้างนะคะเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่าแหม ไปส่องดูแค่ คนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะแต่เชื่อไหมคะว่าจากที่ส่องมานะคะคือไปค้นใน Google นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาพที่เปิดเผยนะคะเป็นภาพที่เห็นอยู่นะ เราก็จะพบว่านะคะชุดของสมเด็จพระราชินีสุทิดาเนี่ยนะคะเราได้เคยให้ดูชุดที่เป็นอลังการงานสร้างชุดประเภทชุดไทยไปแล้วประเภทชุดออกงานใหญ่นะคะ วันนี้เราก็จะให้ดูชุดกลางวันนะคะชุดกลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่า หลังจากที่ได้เห็นของ เจ้าคุณพระ ก้อยไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือเป็นชุดกลางวันเหมือนกันแต่ว่าเปิดหน้าอกนะคะดูซีทรูมากเลยนะคะแต่จากที่เราไปส่องของสมเด็จพระราชินีสุทิดายังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นชุดไหนที่จะออกมาในลักษณะที่ดูไม่เหมาะไม่ควรไม่ดีไม่งามนะคะ อันนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเข้าข้างกันนะคะดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างใครเพียงแต่ว่าเราเป็นคนไทยวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็การแต่งเนื้อแต่งตัวของคนที่อยู่ในวังเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหน้าเป็นตาของประเทศของเราอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดมีอะไรที่ออกไปแล้วดูไม่สวยไม่งามก็ไม่ดีนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่า สมเด็จพระราชินีก็จะ เรียกว่าการแต่งกายดูดีเชียวนะคะ จะมีชุดในลักษณะซึ่งมีอยู่ข้างในแล้วก็มีเสื้อทับนะคะแต่เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะกี่ชุดก็ตามก็จะเป็นชุดที่ปกปิดมิดชิดนะคะ เป็นชุดซึ่งไม่สั้นเกินไปนะคะไม่ได้ฟิตจนเกินไปหรือว่าแน่นตัวนะคะ แล้วก็ไม่ต่ำนะคะมีลักษณะของ งานชุดแต่งกายที่ประณีตแล้วก็แต่งแล้วดูดีนะคะเรียกว่าถ้าเราจะพูดว่าเหมือนกับว่าเป็น อะไรอะสัญลักษณ์ของผู้หญิงในเมืองไทยนี้ก็นับว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ มีบางภาพบางชุดเท่านั้นที่พระองค์ ใส่เรียกว่าเสื้อแขนกุดนะคะอาจจะเป็นชุดแบบที่เป็นคลุม ก็ด้วยนะคะแต่ก็จะมีแขนกุดบ้างแต่ลักษณะแขนกุดก็ไม่ได้ทำให้ดูเหมือนกับว่าน่าเกลียดจนเกินไปนะคะอันนี้เราก็พูดกันตามที่เห็นนะคะว่ายังไม่มีอะไรที่ ทำให้เห็นว่าผ่าลึก ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือว่าเป็นตัวเสื้อนะคะไม่มีอะไรที่ทำให้เห็นว่าแน่นฟิตเปี้ย นะคะโชว์นู่นนี่อะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เห็นลักษณะที่แสดงออก ทำนองที่คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันโป๊ไปหน่อยอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งซึ่งเราได้เห็นแล้วก็ จากชุดที่มีนะคะทั้งนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าในกรณีที่เมื่อตอนที่ท่านอยู่ในเยอรมนีนั้นก็อาจจะมีชุดบางชุดการแต่งกายบางครั้งนะคะซึ่งอาจจะนะคะ ได้รับการเผยแพร่เนี่ยในสื่อต่างๆหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อต่างประเทศนะคะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นมากนักนะคะว่าจะเป็นชุดซึ่ง พูดเอาง่ายก็คือหวาดเสียวมากอะไรทำนองนี้นะคะเป็นชุดที่อาจจะ เหมือนกับว่าส่วนตัว ไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาด แบบคล้ายๆ เห็นแล้ว ตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าในลักษณะของสังคมไทยนะคะ จะมาเป็นแม่หญิงของเมืองไทยก็คงจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้ ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็เป็นที่น่า ชื่นใจ นะหรือว่าชื่นชมหรือเอาง่ายๆไม่ถูกดูถูกดูแคลนอย่างนี้นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ คนอื่นซึ่งเขามองเข้ามาที่ประเทศของเราเนี่ยนะคะเขาได้มีความรู้สึกที่ดี ส่วนหนึ่งนะคะจริงๆแล้วดิฉันก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับเราทั้งหมดหรอกเพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีภาพมีข่าวมีอะไรออกไปซึ่งในลักษณะที่ไม่ดีนะคะ แต่เราก็ไม่อยากเห็นอะไรซึ่งมันไม่ดีไม่ดีแล้วก็ไม่ดีไม่ก็ไม่ดีนะคะคือมันจะไม่ดีมากเกินไปอันนี้ก็ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของชุดของสมเด็จพระราชินีสุทิดานี้นะคะดิฉันก็คิดว่าหนึ่งในส่วนของพระองค์เองพระองค์ก็คงจะ สนใจดูแลเอาใจใส่ตัวเองพอสมควรนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคนที่ทำชุดฉลองพระองค์นะคะเรียกตามศัพท์เรียกแบบไทยๆทั่วๆไปชาวบ้านก็คือคนที่ตัดเสื้อผ้านะคะให้ ก็เรียกว่าอยู่ในลักษณะที่ดีอันนี้คงต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านเองด้วยนะคะว่าท่านอยากจะแต่งแบบดีหรือท่านอยากจะแต่งแบบดูไม่ดีอย่างนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่า นับว่าเป็นเรื่องดีนะคะนั่นก็คือ กุนซือ นี่นะคะในวงการนี้เราต้องพูดกันอย่างนั้นนะคะคือคนเนี่ยแต่ละคนที่มาอยู่ในตำแหน่งใหญ่แบบนี้ได้ก็จะต้องมีคนซึ่งคอยดูแลนะคะ คอยดูแลว่าจะแต่งตัวอย่างไรคอยดูแลว่าจะทำผมอย่างไรนะคะหรือว่าหน้าตาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนนี้ถ้าจะพูดแล้วนะคะในวงการแบบนี้ซึ่งมีการเหมือนกับแข่งขันกันเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับว่ากุนซือของสมเด็จพระราชินีหรือคนที่ถวายงานดูแลให้คำแนะนำกับพระราชินีนี้ ไม่เบานะคะนับว่าใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆแบบนี้นะคะเราจะเห็นภาพหลายภาพพระราชินีนั้นออกต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็แต่งตัวดูดีมากนะคะอันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจนะคะ เราก็จะเห็นชุดที่มีความสวยงามแบบนี้แล้วอย่างหนึ่งก็คือทรงนิยม สนับสนุนในเรื่องของ ผ้าของไทยเป็นอย่างดีนะคะวันนี้เราก็พาชมแฟชั่นชุดที่ เรียบ ดูดีสง่างามของสมเด็จพระราชินีสุทิดาไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ